ช่วงนี้มาติดตามกันต่อสำหรับคำแนะนำด้านการลงทุนในทองคำและ Gold Futures ประจำวันผ่านช่วง Special Analysis ค่ะ พูดคุยกันวันนี้กับคุณวรุษรุ่งขำนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures อยู่ในสายแล้วคุณวรุษสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณสิรินาถครับ
ล่าสุดอ้างอิงจากการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดดูเหมือนจะยังไม่ได้มีความชัดเจนเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยมองว่าจากประเด็นนี้จะส่งผลบวกต่อทิศทางของราคาทองคำในตลาดโลกมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คิดว่าเป็นปัจจัยบวกเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าดูจาก ถ้อยแถลงของประธานเฟดอย่างนายวิลเลียมดัดลีย์ซึ่งเป็นประธานเฟดนิวยอร์กในวันอังคารนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะทราบในส่วนของผลการประชุม ดูเหมือนว่าคุณวิลเลียมดัดลีย์เนี่ยจะสนับสนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน แต่ปรากฏว่าในส่วนของรายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC แสดงถึงความขัดแย้งกันระหว่างคณะกรรมการ FOMC บางส่วนนะครับ ที่ยังคงประเมินถึงอนาคตเกี่ยวกับตัวเลขที่ทางตลาดแรงงานว่าอาจจะยังคงไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากพอ และอาจจะเป็นอุปสรรคในอนาคตในการขัดขวางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด ขณะที่คณะกรรมการบางส่วนก็ยังคงมีความเห็นว่าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะมีความพร้อมนะครับที่จะสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ ซึ่งความเห็นที่เป็นในลักษณะของการขัดแย้งกันทำให้นักลงทุนคาดการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเฟดไม่น่าจะสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในระยะเวลาอันใกล้ ขณะที่เปอร์เซ็นต์ของสัญญาอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้าที่คาดการณ์ว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในเดือนธันวาคม มีการปรับตัวลงชัดเจนทีเดียวนะครับ จากก่อนที่จะทราบผลรายงานการประชุมอยู่ที่ระดับ 58% ปรับตัวลดลงมาเหลืออยู่ที่ระดับ 47% นะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยกดดันให้ดอลลาร์สหรัฐมีการอ่อนตัวลงไปเข้าใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ 7 สัปดาห์อีกครั้ง แล้วก็หนุนให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างชัดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ หากดูจากการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำแล้ว ในรอบที่ผ่านมาหลายๆรอบนะครับ ราคาขึ้นไปเข้าใกล้ระดับ 1,358 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลายครั้งประมาณ 3 ครั้งที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยเราประเมินว่าราคาก็จะค่อยๆขยับทดสอบระดับดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง แต่นักลงทุนอาจจะต้องจับตาใกล้ชิดว่าระดับ 1358 ที่ราคาทดสอบมาหลายครั้ง ถ้ายังไม่ได้มีปัจจัยบวกมากพอ อาจจะเกิดแรงขายทำกำไรสลับออกมาได้นะครับ แต่ว่าหากเกิดแรงซื้อมากพอ โอกาสที่ราคาจะดันขึ้น ทดสอบในส่วนของระดับแนวต้านถัดไป คือโซนระดับ 1,267 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มี ดังนั้นเนี่ยในส่วนของนักลงทุนถ้ารับความเสี่ยงได้น้อย อาจจะทยอย ปิดสถานะ long นะครับเพื่อทำกำไรในส่วนของโซนแนวต้านระดับ 1358 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดราคายืนได้ก็สามารถ hold position long position สามารถไปปิดสถานะทำกำไรบริเวณแนวต้านถัดไปได้ครับ ในส่วนของการเข้าซื้อหรือการไล่ซื้อเนี่ยเรายังไม่แนะนำนะครับเรายังแนะนำว่าอาจจะรอการอ่อนตัวลงมาของราคาเข้าใกล้ระดับ 1,337 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์น่าจะเป็นจุดในส่วนของเหมาะสมในการเข้าซื้อเพราะว่าหากราคายังไม่ผ่านระดับ 1,358 แนวโน้มหรือโมเมนตัมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำถึงแม้ว่าจะเป็นบวกมากขึ้นแต่การเคลื่อนไหวก็น่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างในกรอบเหมือนเดิมครับ
ค่ะ นั่นเป็นคำแนะนำสำหรับ Gold Spot มาที่ Gold Futures กันบ้างช่วงนี้ค่าเงินบาทค่อนข้างผันผวนนะคะมีคำแนะนำไปยังผู้ลงทุนยังไงคะ
ครับในส่วนของตัว Gold Future นะครับเรายังประเมินในส่วนของกรอบแนวรับแนวต้านคล้ายๆเดิมครับ
ค่ะ
โดยให้ในส่วนของกรอบแนวรับเนี่ยระดับ 22,000 บาทต่อบาททองคำขณะที่กรอบแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ระดับ 22,350 บาทต่อบาททองคำขณะที่ในส่วนของตัวทองคำแท่ง 96.5 เราก็ให้แนวรับที่ระดับ 21,900 บาทและก็แนวต้านที่ระดับ 22,300 บาทต่อบาททองคำครับ
ได้ค่ะ คุณวรุษวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็เป็น